สวัสดีครับสำหรับในตอนนี้นะครับพี่หาวจะมาแนะนำแอปตัวหนึ่งชื่อว่า Snapseed ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันบน iPhone กับ iPad นะครับ แล้วก็ตัว Snapseed เนี่ยเป็นแอปที่ได้รับรางวัล iPad App of the Year ปี สองพันสิบเอ็ด เลยนะครับ เป็นแอปที่เอาไว้ใช้สำหรับตกแต่งภาพนะครับ เราสามารถโหลดภาพเข้าไปใน iPad ด้วยวิธีการอะไรก็ได้ หรือจะถ่ายจาก iPad หรือ iPhone ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้แอปตัวนี้นะครับ ตกแต่งนะ เป็นแอปที่ใช้งานง่ายมากนะครับ เรียกว่าได้เอฟเฟกต์แบบ professional เลย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานในการตกแต่งภาพอะไรมากมายนะครับ พอ ทำเสร็จเราก็สามารถที่จะแชร์ไปไว้ที่โซเชียลมีเดียต่างๆ อีเมลก็ได้ หรือว่าจะปริ้นผ่าน AirPrint ของ Apple ก็ได้นะครับ เครื่องปรินเตอร์ที่ support ตรงนี้ก็สามารถจะปริ้น งานที่ออกจาก Snapseed ได้โดยตรงนะครับ ทีนี้ เราจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับ เราเริ่มต้นที่ iPad เลยนะครับ แอปตัวนี้คือตัวนี้นะครับ เรียก Snapseed ขึ้นมา จึ๊บนะครับ สามารถใช้แนวตั้งก็ได้ แนวนอนก็ได้นะครับ แต่อันนี้พี่หาวให้เห็นชัดๆ ก็เอาเป็นแนวนอนละกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ เริ่มต้นเราก็ Open Image ก่อน จึงอ่า พี่หาวเลือก Photo Library นะครับ พี่หาวไปเลือกตัวที่พี่หาวทำเอาไว้ Sample File ตรงนี้ อ่าเราเลือกรูปหนึ่งขึ้นมา เอารูปนี้ละกัน จึงอ่าเป็นรูปแป้งจีนะครับ ทีนี้เราจะใช้เอฟเฟกอะไรนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ tuning image เราก็เลือกตรงนี้ ปึ้งนะ ตัว tuning image เนี่ยนะครับ เลือกง่ายๆเลย สมมติเราอยากให้ brightness ใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยเมนูอยู่ที่ brightness แล้วนะครับ control อยู่ตรงนี้ เราเลื่อนมาทางขวาก็จะเป็น bright ขึ้น อ่า เห็นไหมฮะ เลื่อนไปทางซ้ายก็มืดลง เนี่ย อย่างเงี้ยนะ ง่ายๆ ถ้าเกิดเราอยากจะใช้เอฟเฟกต์อื่นก็แค่ เอา tap แล้วก็ดันขึ้นดันลงนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับ อย่างเช่น ambient อ่า เราจะให้ ambient ขึ้นมากนะ เราให้มี contrast มากขึ้นน้อยลง เห็นไหม ง่ายมากเลยนะครับ มันเป็นบริษัทเดียวกับที่ทำ Nikon Capture เอ็น เอ็กซ์ นะครับ ก็คือ Nik Software เนี่ย มันก็ใช้ระบบ Control Point อะไรพวกนี้ ในการช่วยเหลือนะครับ ซึ่งก็ง่ายดีนะครับ ถ้าชอบก็กด apply นะตรงนี้ แต่นี่พี่หาว คีบไว้ก่อนนะ ยังไม่ใช้ พี่หาวกด back ไปก่อนอ่า มีหมุนภาพก็มีนะครับ เป็น straighten นะครับทำให้ภาพเอียงภาพอะไรตกแต่งได้หมดนะครับ จะ crop ก็ได้นะครับ ดูใน detail ก็ได้นะครับ จะเป็น black and white ก็ได้ อ่ะ เราลองมาทำ black and white ดู พี่หาวสั่ง open image ตรงนี้ นะครับ เอารูป sample file นี้นี้ เอารูปไหนมาทำดีนะ เอารูปนี้ จึ๊บ นะครับ อ่า เลือก black and white จึงนะครับ ก็จะมีกดสไตล์ได้ว่าเราอยากจะได้ black and white สไตล์ไหน เห็นไหมครับ ให้ grain ที่สวยงามด้วยนะสำหรับแอปนี้นะครับ อ่า แล้วพอเลือกแล้วนะครับ ถ้าเราคิดว่า เอ้ย เราชอบอันนี้ แต่ว่าเอฟเฟกต์มันยังแรงไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยากจะ fine tuning ก็ได้ก็กดคลิกนี้ แล้ว drag นะครับเนี่ยก็จะมี brightness อ่า contrast อันนี้ contrast แรงไปนิดนึงพี่หาวลดลงนะครับ พี่หาว drag อีกทีนึง grain เยอะไป พี่หาวลดลง เป็นไงครับ จากต้นฉบับหน้านะ กด apply ตรงนี้นะครับ มันก็จะ process ให้ เราก็จะได้รูป เราจะแชร์ จะเซฟ จะอะไรก็ได้ อ่ะ อันนี้พี่หาวเซฟไว้ก็ได้นะครับ พี่หาวเซฟไว้ โอเค เซฟเรียบร้อย ทีนี้ต่อมา อ่า เอา เอารูปอื่นบ้างนะครับ เอารูปอื่นบ้าง เอารูปนี้ อืม เอาเป็นรูปนี้ละกันนะครับ รูปนี้ละกัน ตัว Snapseed นี่ใช้ได้ทั้งไฟล์ JPEG ไฟล์ RAW นะครับ เนี่ย บางไฟล์ของพี่หามาเป็น RAW เลยก็ยังใช้ได้นะครับ ทีนี้ อ่ะ รูปนี้จะทำอะไรดี เอาเป็นแนว Vintage แล้วกันพี่หาวชอบนะครับ Vintage ก็เป็นแบบภาพเก่าๆนะครับ ก็มีหลายสไตล์นะครับ เยอะแยะเลย อ่ะ พี่หาวเลือกสไตล์ที่หกสิ อันนี้ ห้า อ่า เอาเป็นหกแล้วกันนะครับ ใสๆ อ่ะ หกนี่แหละนะ จากนั้นนะครับ เราก็มาดูว่า option ของ Vintage เนี่ยมันมีอะไรบ้าง เราก็เลื่อนไป ตืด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 โอ้ มีหลายอย่างเนาะ เราเลือก texture ก่อนนะพี่หาวไม่ชอบที่มันวาง texture คือเหมือนกับเป็นพื้นผิวพวกกำแพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นลายอยู่บนรูปเรา พี่หาวเอาออก เอา texture ออกนะครับ จากนั้นเลือก center size อ่า ก็คือขอบมืดเอามากน้อยแค่ไหน อ่า รูปนี้พี่หาวอยากให้สว่างสว่างนะครับ อ่า สไตล์ อ่า ความรุนแรงของสไตล์นะครับ ถ้าเลื่อนมาทางขวาก็จะเหมือนกับผสมสไตล์นี้เข้าไปในรูปเดิมของเรามากนะครับ อันนี้เอาแค่นี้พอ อืม brightness นะครับ ปึ๊บ อ่า นะครับ saturation อ่า ปึ๊บ อ่า ได้ละ อันนี้ยังเลือก texture ได้ด้วยนะ เนี่ย กดตรงนี้นะครับ แต่พี่หาไม่ได้เลือกแล้วล่ะ เพราะพี่หาเป็นคนเอาออก กด apply ตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ ซึ่ง อ่า แล้วถ้าเราจะแชร์รูปนี้นะครับ แชร์รูป อ่ะ กด compare ก่อนแล้วกันนะครับ กด compare อ่า เห็นไหมครับ ต้นฉบับ แล้วก็ที่ทำแล้ว ต้นฉบับ แล้วก็ที่ทำแล้ว จะ revert ก็ย้อนกลับนะครับ หรือว่าถ้าเราจะแชร์ เรากดตรงนี้นะเห็นไหมครับ มีให้เลือกเยอะแยะเลย เราจะแชร์ไปบน อีเมล Print Flickr Facebook Twitter ได้หมดเลยนะ แอปนี้ก็ใช้งานไม่ยากครับนะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างสรรค์งานเอฟเฟกต์ให้กับรูปของเราได้เยอะแยะมากมายนะครับ อ่ะ อีกสักสไตล์หนึ่ง อ่ะ อีกสักสไตล์หนึ่ง อ่า Open Image Open อ่ะ อันนี้พี่หาวไม่ได้เซฟมันก็เลยฟ้องนะ ปึ๊บ อ่ะ Sample ไฟล์ตรงนี้ พี่หาวเอารูปบะหมี่แล้วกัน อ่า เข้มๆหน่อย เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู โอ้โห นะครับ ขึ้นมาบนห้องทำงานพี่หาว แล้วก็มาถอดเสื้อเล่นในนี้ อ่ะ กดดราม่า จึง นี่นะครับ เห็นไหมครับ ว้าว เจ๋งไหม นี่จะเอาแบบแนวไหนนะครับ คมเข้มเลยนะครับ เนี่ยได้หมดเลยนะครับอ่าสมมติว่าพี่หาวชอบแนวนี้อ่าพี่หาวก็สามารถเลือกเอฟเฟกต์อีกนะในแต่ละเอฟเฟกต์มันก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ มี filter strength นะครับ saturation อ่าลดลง พี่หาวก็ได้ภาพอีกหนึ่งสไตล์นะครับ ก็เท่านี้นะครับนะ Snapseed ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่ามันเป็นแอปที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพเยอะนะครับทำงานไม่ยากแต่มีประสิทธิภาพเยอะนะครับ สามารถโหลดมาใช้งานได้นะครับ เข้าไปที่ App Store แล้วก็ซื้อลงมา